มาครับมาพูดถึงเกมที่แมนยูพลิกชนะแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่ลุ้นระทึกมากเลยครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหอาการโคตรหนักเลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยหนังคนละม้วนเลยนะครับรูปเกมจะเป็นยังไงฟอร์มนักเตะจะเป็นยังไงนะครับก่อนรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kua Falcao ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้นะครับมันอยู่ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่านะครับผู้เซอร์เป็นจอห์นอีแวนแล้วก็ราเฟลวาลานนะครับกลับมาแล้วครับหายป่วยแล้วนะครับแบ็กซ้ายเป็นดิโอโก้ดาโลแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซากาแดนกลางวันนี้นะครับมีบูโน่เฟรนเดสคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็คอบบี้ไมโนด้านหน้าวันนี้มีอาเรนโดกานาโชรามุนฮารุนแล้วก็มาคัตลัดฟอร์ดเริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมนยูอาการหนักนะครับในช่วงครึ่งแรกต้องบอกเลยว่าเฮ้ยหาบอลกันไม่เจอเลยนะครับจ่ายบอลกันไม่ตรงหาบอลกันไม่เจอนะครับกลับกลายเป็นว่าครึ่งแรกช่วงต้นเกมเนี่ยเฮ้ยกลายเป็นฝั่งแอสตันวิลล่าบุกมากกว่าผมนี่งงว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วแอสตันวิลล่ามาเยือนเราหรือเราไปเยือนแอสตันวิลล่าว่าเฮ้ยทำไมแอสตันวิลล่าเนี่ยขึงเกมรุกใส่เราขนาดนั้นนะครับบุกไปบุกมาสุดท้ายแอสตันวิลล่าได้ประตูขึ้นนำสำเร็จเป็น หนึ่งศูนย์ ในทีที่ ยี่สิบเอ็ด จากจอห์นแม็กกินจากลูกฟรีคิกนะครับลูกนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหกองหลังยืนเหม่อโอนาน่าลูกนี้เนี่ยผมว่าควรทำได้ดีกว่านี้นะครับบอลก็ไม่ได้หนีตัวอะไรแล้วก็องศานักเตะก็ไม่ได้บังบอลนั้นผมว่าโอนาน่าควรเซฟได้นะครับตรงนี้ก็ หนึ่งศูนย์ นะครับแอสตันวิลล่าขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ไม่พอนะครับโอ้โหแล้วแอสตันวิลล่ายังบุกต่อเนื่องนะครับกลายเป็น สองศูนย์ นะครับนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับไม่ถึง สิบ นาทีครับแมนยูเสีย สอง ประตูแล้วนะครับจากเดนดองเกอร์นะครับเป็นจังหวะเตะมุมนะครับเป็นจอห์นแม็กกินเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นลองเล่มงชงให้เดนดองเกอร์ซัดเข้าไปลูกนี้โอ้โหเอาชิ้นที่ว่ากองหลังแมนยูเนี่ยเฮ้ยยืนเหวอกันอีกแล้วนะครับไม่ประกบกันเลยสุดท้ายเรียบร้อยแอสตันวิลล่าขึ้นนำ สองศูนย์ พอนำ สองศูนย์ นะครับโอ้โหบอกเลยว่าแฟนบอลหลายคนเนี่ยแทบจะปิดไฟนอนแล้วเพราะว่าลูกเกมเฮ้ยมันสู้ไม่ได้เลยนะครับแอสตันวิลล่ายังพยายามขึงเกมบุกต่อเนื่องนะครับบุกจนแบบเฮ้ยนี่มันอยู่เล่นในบ้านนะเว้ยมึงเกรงใจแมนยูหน่อยเฮ้ยแต่พอแมนยูนำ สองศูนย์ แมนยูก็เหมือนจะเริ่มตื่นกันแล้วนะครับก็มีลูกสวนบ้างมีลูกบุกบ้างนะครับแต่ก็เรียกว่ายังยิงไม่เข้ายิงไม่คมนะครับก็ไปยิงไปติดเอเมรี่มาร์ติเนสบ้างนะครับก็เรียกว่าเกมนี้ช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหแมนยูเนี่ยไม่มาเลยจบครึ่งแรกไป สองศูนย์ นะครับแอสตันวิลล่าขึ้นนำพอมาครึ่งหลังครับเทนฮากก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความกระหายชัยชนะเรียกว่าหนังคนละม้วนเลยนะครับจากครึ่งแรกที่แบบเฮ้ยออดๆแอดแอดดูเบอร์เบอร์ดูยังไม่ตื่นกันแต่พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหขยันวิ่งขยันเพรสนะครับจนสุดท้ายตีไข่แตกสำเร็จเป็น สองหนึ่ง ครับในทีที่ ห้าสิบ จากอาริฮันโดกานาโชแต่สุดท้ายแล้ว วี อาร์ ลิฟคืนนะครับเพราะว่าล้ำหน้าไปนิดเดียวนะครับก็ยังเป็น สองศูนย์ นะครับแต่แมนยูก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะครับยังบุกต่อเนื่องจนสุดท้ายทางแอสตันวิลล่าจ่ายบอลพลาดแล้วก็เป็นบรูโน่เฟรนเดสตัดบอลได้จ่ายบอลให้มาร์คัส แรชฟอร์ดแล้วมาร์คัส แรชฟอร์ดก็ปัดให้อาเรฮันโดการาโชครับยิงตีไข่แตกเสร็จเป็น สองหนึ่ง นาทีที่ ห้าสิบเก้า พอตามมา สองหนึ่ง นะครับโอ้โหเรียกว่าแฟนอยู่หลายคนเฮ้ยเริ่มฮึดเริ่มมีกำลังใจแล้วเพราะรูปเกมมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับแล้วก็แมนยูพยายามโหมบุกเรื่อยๆเลยนะครับจนสุดท้ายตีเสมอเป็น สองสอง ได้สำเร็จในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จากลูกยิงของอาเรฮันโดการาโชเจ้าเก่านะครับเรียกว่าลูกนี้ทำเองชงเองเลี้ยงเข้ามาฝากให้บูโน่แล้วบูโน่ก็ตัดเข้ามาให้การาโชซัดเข้าไป สองสอง พอเป็น สองสอง นะครับแมนยูก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามในการบุกนะครับพยายามบุกเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เทนฮากก็มีการแก้เกมนะเพราะเห็นหลายคนเริ่มลาแล้วก็มีการเอาแอนโทนีเข้าไปแทนรัชฟอร์ดนะครับเอาสกอตต์แมคโทมิเน่เข้าไปแทนคอบบี้ไมนูและแมนยูก็พยายามโหมบุกเรื่อยๆจนสุดท้ายช่วงท้ายเกมนะครับแมนยูลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เป็นบรูโน่เฟรนเดสเป็นคนเปิดเข้ามาสุดท้ายบอลมันไปฉลับนะครับแล้วก็ตกมาที่ลาสมุสฮอยลุนสุดท้ายกลายเป็นลาสมุสฮอยลุนนะครับซัดเข้าไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ สามสอง เป็นแมนยูพลิกขึ้นนำนะครับในที่ แปดสิบสอง นะครับโอ้โหเรียกว่าแฟนอยู่หลายคนนี่เฮเลยนะครับรวมถึงลาสมุสฮอยลุนด้วยนะครับเนื่องจากเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกหน้าตาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคลายความกดดันสุดเลยพอนำ สามสอง ครับเทนฮากรีบแก้เกมเลยนะครับแพ็กเกมรับให้แน่นๆเลยนะครับส่งวิลลี่คัมบาร่าลงมาส่งแดเนียลกอลงมาส่งฮันนิบาลเมสบี้ลงมาเรียกว่าปิดเกมแทบสนิทเลยนะครับแต่เวลาพยายามเจาะแต่สุดท้ายก็เจาะไม่เข้าแล้วก็จบเกมนะครับเป็นแมนยูพลิกชนะแอสตันวิลล่า สามสอง แบบสุดระทึกขวัญเลยทำให้แมนยูตอนนี้นะครับเก็บเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับรั้งอันดับ หก ของตารางนะครับอ่ะแล้วพูดถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็ฟอร์มนักเตะกันหน่อยแล้วกันฟอร์มการเล่นวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกเนี่ยขอไม่นับแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นแบบเฮ้ยเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาเล่นใครเล่นมันจ่ายบอลก็จ่ายไม่ตรงนะครับกองหลังก็ดูแบบเฮ้ยดูยังไม่ตื่นกันนะครับดูเวอร์เวอร์ดูแบบไม่กระเตื้องกันเลยนะครับเรียกว่าครึ่งแรกเนี่ยหนักนะครับครึ่งแรกถ้านับเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยโหห่วยแทบทุกคนเลยแต่พอมาครึ่งหลังนะครับเออเรียกว่าหนังคนละม้วนหลายคนเนี่ยเฮ้ยกระหายชัยชนะนะครับเหมือนครึ่งหลังผมคิดว่าเทนฮากก็มีการพูดกับนักเตะว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ผมโดนปลดเหรอเพราะฉะนั้นแล้วครึ่งหลังอะเอาหน่อยถ้าให้โดนปลดอะก็ไม่ต้องเล่นเออแต่ถ้าให้ผมอยู่ก็เอาหน่อยแปลว่าเทนฮากก็มีการคุยกับนักเตะนะครับแล้วนักเตะก็คงคิดว่าเฮ้ยครึ่งหลังก็ต้องเอาหน่อยดีวะนี่เราแมนยูนะเว้ยแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยเล่นกันอย่างนี้เหรอวะจะให้คาบ้านอีกแล้วมันไม่ได้นะครับแล้วพอมาครึ่งหลังโอ้โหนักเตะกลายชัยชนะกันแบบสุดๆนะครับยิ่งอาเดฮันโดการาโชเนี่ยวิ่งแบบโอ้โหวิ่งเต็มปอกนะครับวิ่งสุดวิ่งแบบจนตะคริวกินนะฮะเออมีช่วงหนึ่งตะคริวกินจนเป็นมาร์ติเนสเพื่อนร่วมชาติได้มานวดตะคริวให้นะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปก็เรียกว่าสุดๆนะครับครึ่งหลังเนี่ยแบบสุดๆเลยนะครับเพจดีขึ้นดีบีบดีเกมรับก็ดีนะครับครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหดีทุกคนเลยนะครับส่วนครึ่งแรกจะเป็นดับนะครับห่วยมากๆเลยส่วนฟอร์มการเล่นนักเตะวันนี้นะครับเริ่มที่กองหลังก่อนแล้วกันนะครับครึ่งแรกที่บอกว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆแต่พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าอีแวนกับวาลานนะครับจับคู่เซนเตอร์กันได้อย่างดุดันเหนียวแน่นเลยในช่วงครึ่งหลังปิดเกมรุกแอสตันวิลล่าได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับโดยเฉพาะวันนี้จอห์นนี่อีแวนนะครับโอ้โห สุดๆนะครับสกัดลูกสำคัญได้หลายลูกเลยนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายขวาอย่างเดียวโก้ดาโลก็วานบิซาก้าเกมรับครึ่งหลังก็เรียกว่าเหนียวแน่นสุดเลยสำหรับครึ่งหลังส่วนแดนกลางวันนี้นะครับโอ้โหครึ่งแรกอย่างที่บอกเลยว่าขอไม่นับนะครับเพราะว่ามันห่วยเกินเยียวยานะครับแต่พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหคอบบี้ไปดูอีริกเซนนะครับเรียกว่าจับคู่อย่างเหนียวแน่นเลยนะครับและอีกหนึ่งคนแดนกลางวันนี้ที่โคตรเด่นเลยนั่นคือบรูโน่ เฟรนันเดสสามประตูวันนี้มีส่วนร่วมหมดเลยนะครับรวมถึงประตูล้ำหน้าด้วยก็มีส่วนร่วมนะครับนอกจากเกมรุกจะมีส่วนร่วมแล้วเกมรับวันนี้พี่แกก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับสำหรับบรูโน่ เฟรนันเดสนะครับวันนี้เรียกว่าโอ้โหสุดยอดเลยสำหรับบรูโน่ เฟรนันเดสส่วนแดนหน้าวันนี้นะครับสามคนอย่างไรมุฮัมมัดกานาโชแล้วก็มาร์ค แรชฟอร์ดนะครับอ่ะเริ่มที่มาร์ค แรชฟอร์ดก่อนแล้วกันต้องบอกเลยว่าวันนี้แรชฟอร์ดนะครับเฮ้ยจ่ายบอลเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จังหวะยิงควรยิงจังหวะจ่ายควรจ่ายเฮ้ยวันนี้แรชฟอร์ดอ่ะดูดีเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็จัดมาหนึ่งแอสซิสต์นะครับจริงๆก็ควรจะเป็นสองแอสซิสต์นะครับแต่ลูกนั้นเนี่ยโดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะครับแล้ววันนี้แล้วแรชฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหโอเคเลยตามฟอร์มมันก็เล่นดีด้วยอีกหนึ่งคนนะครับอเดโดการาโชนะครับโอ้โหวันนี้ผมให้ man of the match เลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหคึกเลยนะครับวิ่งเป็นม้าเลยวิ่งจนตะคริวกินอ่ะเออคิดดูนะครับวันนี้จริงๆอ่ะควรได้แฮตทริกนะครับแต่เสียดายลูกแรกโดน วี อาร์ ริบคืนนะครับก็เรียกว่าสุดยอดเลยสำหรับอเดกานาโชนะครับโคตรอันตรายโคตรจี๊ดนะครับแล้วก็ลูกสองเนี่ยโอ้โหเลี้ยงขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ฝากให้บูโน่แล้วก็บูโน่ก็ตัดมาแล้วพี่แกก็ยิงเข้าไปนะครับเรียกว่าวันนี้สุดยอดเลยสำหรับฮาเดโดกานาโชนะครับและคนสุดท้ายนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือลาสมุนฮอยลุนนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับวันนี้ยิงประตูแรกได้สำเร็จนะครับเป็นประตูปลดล็อกปลดแอกนะครับเรียกว่าน่าจะโล่งไปเยอะนะครับสำหรับลาสมุนฮอยลุนวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดยอดเยี่ยมนะครับหาช่องดีวันนี้ก็จัดมาหนึ่งประตูได้สำเร็จนะครับอ่ะแถมอีกหนึ่งคนนะครับอันเดรโอนาน่านะครับเกือบลืมไปนะครับวันนี้ก็ครึ่งแรกนะผมว่าลูกที่โดนฟรีคิกเข้ามาเนี่ยควรทำได้ดีกว่านี้นะครับอ่ะแต่ก็ชดเชยได้ด้วยครึ่งหลังนะครับก็มีเซฟสำคัญช่วยไปอยู่อยู่เหมือนกันแต่ภาพรวมก็ยังคิดว่าเฮ้ยควรดีกว่านี้สำหรับอันเดรโอนาน่าอีกคนสุดท้ายคนหนึ่งนะครับเอริกเทนฮากนะครับเออวันนี้จัดตัวดีนะครับ drop แม็กโทมิเนลงไปแล้วก็ส่งวารานกับโจนี่แวนคู่กันแล้วก็จัดแผนให้เออถือว่าโอเคเลยเนี่ยมันก็ต้องจัดแผนอย่างเงี้ยสำหรับเอริกเทนฮากนะครับวันนี้ก็ถือว่าจัดแผนดีนะครับแล้วก็แก้เกมดีแล้วก็ครึ่งหลังก็น่าจะคงจะไปพูดกับนักเตะแล้วว่าเอ้ยควรจะเล่นดีกว่านี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผลมาก็ถือว่าดีนะครับผมคิดเลยว่าถ้าครึ่งหลังกลับมาไม่ได้หรือไม่เสมอได้เนี่ยเฮ้ยมีโอกาสนะว่า breaking news นะครับตื่นเช้ามา breaking news ก็วันๆเหมือนกันแต่สุดท้ายก็กลับมาได้นะครับเซฟเทนฮากกันต่อไปนะครับก็วันนี้แล้วกันนะครับรูปเกมนะครับในก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็นัดหน้านะครับแมนยูมีคิวไปเยือน Nottingham Forest นะครับเรียกว่าเป็นนัดส่งท้ายปีเลยนะครับอ่ะก็รอดูกันนะครับหวังว่าแมนยูจะเก็บสามแต้มได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรายการช่องกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเกื้อฝันเก่าด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ